นี่ถ้ามาเนาะสะกล้องตะชู่เยสะล้องปองป๋องสั่นเลดิอะดุดูเลจริงจีจ่าย่าอ๋อพี่พี่สุดะอะเดิบเองกะกูๆมะมะกูพี่หลบเปียวเดเปโลสะล้องปองตะเลเลยสุดะจีย่าอ๋อเนาะทีเนี่ยมาชื่อได้บีกะพออะตันชิเตพอพานเฮาบีเนาะ พอสุดตตลงหัวอยู่บิดอามาสาระอีนเนแททาร์เยพออีพีไม้เอกพี่หรือสาวลงเป่าเนาะจียาอาพออีพีไม้เอกพี่อาจานท่กะพี่โกูกูม,มามายาบีเนาะน้อตะลงจียาอาพี่ชาย พี่ชายอาโกูพี่สุดากูไปรู้สาลงป้องดัเลยจียาอาบีกะพอพนันเชิดเจพออีพีไมยเอกพี่น้าตะลงจีเมยชอช้างเชิดเจชออายอชาย ออาโยชายพี่ชายพี่ชายอากโกยาบีเนาะสัจิยาอา๋พี่สาวพี่สาวอาม,ม่าพี่หมาสรลงป้าหน่าจิยาอา๋พี่กะพอพานพี่เต๋ พีอีพีไม้เอกพี่พอ,อีพม้เอกพี่นตลงจีเมะพี่กาสอเสือพี่เด็สออาวสาวสออาวสาวพี่สาวพี่สาว อามาน้าะลงจียอาขายของขายของขายสุดาเปรูสาลงเปาเลเจียอาขอไขพ่พิเต้พีกาขอไข่ปังจียอาขออาโยขาย ขออยขายน้าตลงจีแม่พี่กะขอไข่พีเตขอองของขอองของขายของขายของเียางเ่ยน้าตลงจียาอาอ มาสายมาสายมาสุดาโกซาลงง้ังที่าอาอปีกะมอมมาพิเตมออามามออามาน้บตะลงจีเมสอเสือพิเตปีกะสอเสือ สออายอสายสออายอสายมาสายมาสายลาลาเน้าจ้าเดน้าตลงจียาอาสีสีพี่กะสอเสือเพียเดสออี สีสออีสีอายาสจยาอวสีขาวสีขาวสีสุรากุสหลงปองจียาอวสอเสือปีกะสอเสือสออีสี สออีสีนนตลงจีแม้ขอขอไข่พี่กะขอไข่นะขออาวขาวขออาวขาวนนตลงปังจีแม้สีขาวสีขาว อภิวย,ยาวน้อตลองจียาอา๋อไฟไฟบีกะาฟอฟันชื่อเต๋อไปลูกป้งเลยสุดาอจียาอา๋อฟอไอไฟฟอไอไฟไฟมี ไฟฟ้าสุดยอดสัตลงหูงจีอาไฟฟ้าพี่กะฟอฟันสัลงปังจีเมฟอไอฟฟอไฟฟอไฟน้าตะลงจีอาฟออาฟ้าไมโทฟ้าฟออาฟ้า ไม้โทฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้า,ฟฟาเลียกสิ่นนี้เล่าตลงจียอาอ๋าไปไปตัวเรปีกะปอปลาเพี้เดปอเนาะปองจียอาอ๋าปอไอ ไปปอไอไปไปตัวเ,เลยน้องตาลงจีออยวทำไอ้ย,ยันรวย,ยเนาะจีอวทำทอทหารยี่กาทอทหารทออำทำทออำทำ ทำโลกเจ๋ทำไมทำไมสาวลงปองจียาเอา์พีกาทอทหารพิเตทออัมทำทออัมทำนอกจากลงจีเมะพีกะมอมา้ามอสาวลงปองจีเมเนาะ มอไอไมมอไอไมททำไมทำไมป่าพี่โลเลยเน่าตลงเจียา,อ,าอะไรอะไรพี่กาอออ่างพี่เดออออ่ะ ตะลงปังจียอาอ๋องเนาะอ่ะอ่ะอ้อ่ะอ่อออนะนอกตากลงจียอาอ๋องยี่กรอเรือโลคอ,อเลยปังจีมเม่รอไอไรรอไอไรนตะลงปังเม่เนาะอะอไรอะไรบาเล น้าตะลงจียาอ๋อมีมียี่กามอมามอมาพี่เจมอโลอ่าตันชัดเเนาะมออีมีโลเปองเหนมออีมีมออีมีอมออีมีชี่เจ น้าตะลงเจียอ๋อาปีกาดอเด็กทพืเอปัองจียอ๋องดออีดีดออีดีด,ออด,ดีกางเหนปิดปิดปีกาปอปลาเดิดเอสาวลงปังเจียอเอา Fu ee do, do pit, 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 do pit, pit, do